สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้ก็เราก็จะมารีวิวพวกสกินแคร์กับกันแดดที่เราใช้อยู่นะคะ ว่ามีตัวไหนบ้างใช้ดี ตัวแรกก่อนเลย นี่ค่ะ ของ เอตูเซ่ เป็น Skin Version Up Extra นะคะ เป็นเนื้อโลชั่น คนนี้เป็นคนที่สองแล้ว ใช้ทาก่อนลงพวกครีมบำรุง จะเป็นพวก อันนี้จะเป็นสกินแคร์ที่เป็นโลชั่นปรับสภาพผิว ฟื้นฟูบำรุง แล้วก็ป้องกันการเกิดสิวอุดตันด้วย สำหรับบางจุดที่ผิวแห้ง แนะนำตัวนี้เลยนะ ใช้ดีมาก ใช้ทาก่อนใช้ครีมบำรุงนะคะ ตัวถัดไป ตัวนี้เราซื้อไซส์ทดลองมานะของคลินิก ตัวนี้ค่ะ เป็นสีชมพู เป็นเนื้อเจลเหมือนเติมน้ำให้ผิว แต่ว่า กลิ่นมันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ กลิ่นมันเหมือนสังเคราะห์ค่ะ แต่ก็ใช้ได้ เติมน้ำให้ผิว ในบางจุดที่ผิวแห้งก็ควรจะเติมให้มันสักหน่อยนึง อันนี้ก็คือคลินิกที่ตัวดัง ที่เขาว่ากันนั่นแหละ ถัดไปเป็น บำรุงรอบดวงตาของซิดเล่นะ อันนี้จะเป็น เจลเจล ลดอาการบวมใต้ตาค่ะ ตัวนี้ ซื้อมานานแล้ว เป็นเจล ตื่นมาตาบวมอะไรเงี้ย ช่วยลดได้ แล้วก็ครีมบำรุงตัวจริงๆแล้วเราใช้มาหลายตัวแล้วแหละ เพราะว่าจะเป็นลังโคม เป็นชาแนลอะไรพวกเนี้ย ของแบรนด์ตั้งหลายแบรนด์แล้ว แต่ล่าสุด ก็มาใช้ของลาแม เป็น เอ่อ มอยเจอไรเซอร์ มอยเจอไรเซอร์ครีม moisturizing cream ตัวเดิมอะค่ะ จะมีไม้ตักมาให้ ตัวนี้ต้อง warm ครีมก่อนนะ เนื้อครีมเป็นแบบนี้ เห็นเปล่า ต้อง warm ครีมก่อนที่จะทา ตอนแรกก็ไป กระปุกที่แล้วอะไปลองตัวที่เป็น soft cream มา ใช้ได้เลยแบบไม่ต้อง warm แต่รู้สึกว่าเนื้อมันจะบางกว่า ตัว moisturizing cream ดั้งเดิมของเขานะ ตัวนี้เรารู้สึกว่าเข้มข้นกว่า ก็เลยคิดว่ากระปุกถัดไปก็คงจะซื้อ moisturizing cream ดีกว่า นะคะ แนะนำเพื่อนๆด้วย จริงเราว่าหน้าผิวผสมนะ ใช้ตัวนี้ก็ได้ ทาพวกโลชั่น ทั่วไปก่อน ทาตัวนี้ก่อนก็ได้ แล้วก็ใช้ครีมตาม เนื้อดีกว่า กว่าเอ่อ แบรนด์อื่นๆนะ ถ้าเทียบกันแล้วอ่ะหลังจากที่เราใช้มาแล้วอ่ะ เราว่าอันนี้ดี ซื้อลด สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซื้อร้านข้างนอกที่ เราไว้ใจ ร้านประจำก็จะเป็นร้านชมพูรัตน์นะคะ อยู่เดอะวอล์คราชพฤกษ์อันนี้ซื้อประจำ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช้เป็นกระปุกที่สองแล้ว ต่อไปจะเป็นพวกกันแดด ก็มีกันแดดตัวนี้ของ Shiseido อันนี้ฝากพี่ซื้อมาที่ญี่ปุ่น เจ็ดร้อยบาท เวลาใช้ก็เขย่า ซึมเร็ว ซึมซาบเร็วมาก ไม่ได้เหลือคราบไว้บนพื้นผิวเลย แต่ว่าเนื้อบางมาก เป็นน้ำเลยแหละ ฟังจากเสียง เป็นน้ำเลย ซึมดีแต่ว่าเราว่ามันไม่ค่อยหนา มันจะบาง ก็เลย ฝากแค่คนเดียวแหละ ตัวถัดไปเป็นของอันนี้ เอาของแม่มาใช้ X สิบ เอ็กซ์ สิบ เอ็กซ์ สิบ เป็นของ Good Skin เป็น Moisturizer ผสมกันแดด เอส พี เอฟ สิบห้า บำรุงด้วยแล้วก็กันแดดด้วย ใช้ได้ แต่ก็ไม่ค่อยโอเท่าไหร่ ตัวถัดไปของ Dior จริงๆเราใช้รุ่น Snow นะ ที่ใช้มาหลายๆหลอดแล้ว พอดีหมดไปแล้วก็เลยไม่มีตัวอย่างให้ดู Dior Snow ที่เป็นกันแดด เอส พี เอฟ ห้าสิบ ตอนนั้นใช้ดีมากเลย คือไม่ลอยทาแล้ว เหงื่อออกก็ไม่ได้แบบ ลอยอยู่ข้างนอก ตอนนี้เป็นเบสผสม ยู วี ซาติน เป็นสีชมพู เป็นกันแดดผสมเบส เนี่ย ทาแล้วก็เหมือนปรับสภาพผิวไปในตัว จะทำให้หน้าดูสว่างขึ้น เหมือนเราใช้เบส เราใช้เบสแต่ปาจะขาวกว่า อ่า กันแดดด้วย พี เอ บวกบวกบวก เอ พี เอฟ ห้าสิบ ของ Dior ดีนะ เราใช้มาหลายรอบแล้ว แต่ตัวนี้มันเป็นรุ่นแพงกว่า เป็นขอบทอง ถ้ารุ่นสโนว์มันก็ จะเป็นสีขาว ขอบเป็นสีเงิน ใช้ได้ ซื้อร้านชมพูรัตน์เหมือนกันลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ล่าสุด มีกันแดดของลาแม่ เป็นเนื้อ fluid เวลาใช้ก็ต้องเขย่า อันนี้ เอ พี เอฟ สามสิบ พี เอ บวกบวก เห็นว่า เอ พี เอฟ น้อยกว่า แต่จริงๆแล้วก็เข้มข้นเทียบเท่าได้กับ ตัวพวกนี้ทั่วไป แล้วจะเป็นสีเขียว เนี่ยค่ะ ยังไม่ทันบีบเลย หล่นลงมาแล้ว แล้วจะเป็นสีเขียว ซึมเร็วค่ะ เป็นเนื้อ fluid ไม่เหนียวหน้า ลาแม่แนะนำ โอเคค่ะ กันแดดและสกินแคร์แล้วก็มีเท่านี้แหละ ขอบคุณนะคะที่รับชม เดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไร อย่าลืมติดตามชมด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ